เย็นตาโฟทะเลจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้าทุกคนทุกคน สวัสดี FC ทุกผู้ทุกคนเด้อจ้ะ วุ้นเส้นเย็นตาโฟจ้ะ ใส่เทิงกุ้งเทิงลูกชิ้น มาแซ่บนำกันเด้อจ้ะน้ำแดงจึ่งครึ่ง คืออยากกินเย็นตาโฟเนาะจ้ะ ใส่วุ้นเส้นเฮ็ด เส้นเนาะจ้ะบ่ใส่อันเส้นหมี่บ่ใส่เส้นก๋วยเตี๋ยว อยากกินวุ้นเส้นจ้ะพี่น้องมื้อนี้ มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้ะ FC ทุกผู้ทุกคนเต็มถ้วยบักใหญ่จ้ะพี่น้อง บอกเลยว่าแซ่บ แดงแฮงบ่แม่นหยังเด้อพี่น้องแสงไฟพร้อม บวกทั้งน้ำไอ้เย็นตาโฟ ใส่น้ำสีแดงหลาย แต่ก็แซ่บจ้ะพี่น้องรสชาติเป๊ะเวอร์ซิมแล้ว สิบ่ได้กินให้ FC เบิ่งเด้อจ้ะมื้อนี้ สิถ่ายแต่คลิปเนี่ยจะลง เมื่อวานก็บ่แม่นบ่ได้ลงคลิปบ่ช่อง YouTube จั่งใดก็ อยู่นำกันไปตลอดเด้อจ้ะอยู่นำกันไปโดนๆคิดฮอดคิดถึง FC คือเก่าแล้วจ้ะ ปวดแขนพี่น้องเมื่อวานเลยบ่เฮ็ดคลิป แม่นเมื่อวานหรือมื้อก่อนนี่แหละจำบ่ค่อยได้ปานใด แต่ว่ามื้อนี้มาแล้วจ้ะมาแล้วมาแล้วมาพ้อมา ถึงแล้ว กลับมาหา FC คือเก่าแล้วจ้ามาแซ่บนำกันจ้ะ อากาศเย็นๆหนาวๆนี่ต้องซดร้อนๆเนาะจ้ะพี่น้อง จั่งสิเข้ากับบรรยากาศ บ่มีผักบุ้งเด้อจ้ะใส่ผักอันดอกมะโครี แล้วก็ขาดปลาหมึกแก้วปลาหมึกกรอบเนาะจ้ะ มีปลาหมึกแต่ว่าบ่เอาบ่ใส่ ปกติแล้วเย็นตาโฟมันต้องมีปลาหมึกแก้วนำเนาะจ้ะปลาหมึกแก้วปลาหมึกกรอบนะ แต่ว่ายายโดนัทบ่มีมีแต่ปลาหมึกสดจ้ะพี่น้อง ก็เลยบ่ใส่ใส่แต่กุ้งกับลูกชิ้นลูกชิ้นปลาหมึกคือเก่าแหละพี่น้อง ลูกชิ้นก็ได้ ชิ้นลูกใหญ่ๆอาจสิเป็นคลิปสั้นๆเด้อจ้ะมื้อนี้ เพราะว่าหยังติเพราะว่าหิวพี่น้อง <laughs> จั่งใดก็ขอบคุณ FC หลายๆเด้อจ้ะที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ ขอบคุณทุกคำติชมนำเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมจ้ะพี่น้อง คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เด้อจ้ะเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ยายโดนัทก็สิขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้ะที่มีให้กันด้วยดีโดยเสมอมา ยุ่มกันไปตลอดเด้อจ้ะยุ่มกันไปยาวๆอย่าถิ่มอย่าปากันง่ายๆเด้อเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้ะที่เข้ามาติดตามยายโดนัทยินดีต้อนรับ FC เก่า FC ใหม่ยินดีต้อนรับทุกผู้ทุกคนจ้ะอยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคน ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงเด้อจ้ะ FC ทุกผู้ทุกคนสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า